สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมาทำแกงคั่วกระดูกหมูอ่อน แกงคั่วใต้นะคะ เรามาดูกันเลย แล้วนะคะ เราซื้อมาแล้ว เราก็จะมาโขลกเพิ่มเนาะ กะปิ 1ช้อนเลยนะคะ โขลกเพิ่มเนาะ คือเราซื้อมาแล้ว เราไม่ได้โขลกเองนะคะ วันนี้ ปกติจะโขลกเองเนาะ โขลกให้เข้ากันนะคะ กะปิ1ช้อนเลย โอเค แล้วก็หมู1กิโล ซี่โครงหมู1กิโลนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาพริก อันนี้เขาเรียกพริกอะไรเนาะ พริกแดงจินดาเหรอ พริกแดงจินดา เราก็จะไปซอย ไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็มาซอยเพิ่มเนาะ เอาโรยพร้อมกันกับใบมะกรูดนะคะ โอเค เรามาดูตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อน นี่คือพริกแกง เราจะโขลกให้เข้ากันกับกะปินะคะ ซึ่งอันนี้เราซื้อมาสำเร็จมาเลยเนาะ แล้วก็หมูอีก1กิโล แล้วก็ใบมะกรูดหั่นแล้วก็จะฉีกนะคะ ใส่หม้อเนาะ ตอนเสร็จนะคะ โอเค วันนี้เรามาทำคั่ว แกงคั่วกระดูกหมูอ่อนนะคะ พริกแกงเราก็โขลกแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่กะปิไปแล้วเรียบร้อย พริกแกงใต้นะคะ นี่ขมิ้นเหลืองเลยเห็นไหมคะ นี่ก็คือหมูซี่โครงหมูอ่อนนะคะ1กิโลกรัม ส่วนนี้พริกที่หั่นไว้แล้วก็ใบมะกรูดแบบหั่นแล้วก็แบบฉีกนะคะ เอาไว้ใส่เนาะ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้นะคะ น้ำปลา น้ำตาลหน่อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย มาค่ะ พริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ เอาลงไปคั่วเลย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำล้างตรงครกกับไอ้นี่เนาะ เอาไว้คลุกพริก ผัดกับหมูเลยนะคะ จริงๆอ่ะเราว่าจะใช้กระทะตอนแรก แต่เราขี้เกียจเทใส่หม้อ หม้อเก็บง่ายนะคะสำหรับอพาร์ตเมนต์เนาะ อุ้ยหอมคุ้งเลยทุกคน หอมคุ้งเลยค่ะ กระทะจะผัดง่ายกว่ากันเนาะสะดวกกว่ากัน แมลงวันเข้ามากวนค่ะ นี่คือเราโขลกกะปิใส่ไปแล้วนะคะ อุ้ยหอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ โห ที่เราเติมน้ำเยอะเพราะว่าเราจะเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวให้หมูของเราสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ก่อนเลย คือน้ำตาลหน่อยนึงนะคะ น้ำตาล1ช้อนพอนะคะ น้ำปลา1ช้อนนะคะ ผงปรุงรส ผงชูรสนะคะ แค่นี้พอค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวหมูนะคะ ให้เปื่อย ให้งวนเข้ากันก่อนนะคะ ให้เปื่อยก่อน ซึ่งเราจะเติมน้ำอีกนะคะ ให้เคี่ยวหมูให้มันเข้ากันเนาะ ให้เนื้อหมูนี่เปื่อย ทานได้ เปื่อยหวานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ ว้าว อ้าว ร้อน แล้วนี่เรามาชิมรสเลยนะคะ โอ้โห น้ำอันนี้แล้วนะคะ น้ำงวดแล้วนะคะ ก็มาใส่พริกที่เราหั่นไว้เตรียมไว้เลยนะคะ พริก แล้วก็ใบมะกรูดเป็นชิ้นคือใส่ไปแล้วตอนที่เคี่ยวนะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือ นี่เลย มันยังเหลืออยู่นิดนึงเนาะ เราก็จะมาใส่ตอนนี้เลย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เอ๊ะ ทำไมวิดีโอมันไม่สีสดใสเหมือนกันกับของจริงอ่ะ ของจริงจะเหลืองสีสันสดใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเนาะ พอดีเลยพี่น้อง อร่อยจังหู้ค่ะ โอเค ปิดไฟได้เลย โหอร่อยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนตักจานเลยนะ ทำแกงคั่วเสร็จเราก็มาคลุกคลีกับนี่เลย ต้นพริกเราจะโตแล้วนะคะ สูงท่วมมานี่แล้วอะเงาะแล้ว แกงคั่วเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวหนองคายพากินนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย